สวัสดีค่ะ พบกับช่องฟางฟางฟูฟู family นะคะ วันนี้พาทุกคนไปดูค่ะว่าในหนึ่งวันเราทำอะไรบ้าง ตั้งกล้องเที่ยงวันพุธหลังจากอาฟู่นอนแล้วคุณแม่มีกองผ้ากองเบ้อเร่อเลยค่ะ ต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จก่อนอาฟู่ตื่น บางวันก็เคลียร์ทำความสะอาดบ้าน แล้วแต่หน้างานของแต่ละวัน ตากผ้ายังไม่ทันเสร็จเลย เสียงเฮียฟู่ร้องลั่นบ้าน ต้องรีบไปหาบังเกิดเกล้าเลยจ้า แล้วก็มาว่าด้วยเรื่องยายทวด วันนี้ได้เคลียร์ตั้งแต่หัววันเพราะเปียกไปทั้งตัว ต้องให้อาแอลมาช่วย ยกที่นอนเปลี่ยนทั้งหมด ก่อนหน้านี้แม่เนตรเคยลงคลิป ทุกคนจะเห็นว่ายายยังสามารถพยุงตัวเองได้ หลังจากนั้นคุณยายก็มีอาการหลงหลงลืมลืมพูดคนเดียวได้ทั้งคืนทั้งวัน และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จึงต้องย้ายยายมานอนข้างล่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยน ยังดื้อกับแม่ย่าและอาแอลเหมือนเดิม ยกเว้นหลานสะใภ้จ้า มาถึงบรรยากาศการขายตอนเย็น นักเรียนเลิกเรียนแล้ว ค่อยครึกครื้นหน่อย ร้านฟางฟาง ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน จะขายได้เฉพาะช่วงเช้าและช่วงเย็น ส่วนกลางวันก็จะเงียบๆ มีเวลาให้เราทำอะไรได้หลายอย่าง หน้าช่วงทำนา แม่เนตรก็จะทิ้งอาแอลไว้คนเดียว ฝากฟู่ฟู่ไว้กับย่าทำนาจนถึงเด็กนักเรียนใกล้เลิกเรียน ค่อยกลับมาช่วยขายของ ชีวิตแม่ค้าก็จะวนลูปแบบนี้ ตามเทศกาลหรือหน้างานต่างๆ เลยจ้า ส่วนน้องฟางก็ทำตัววุ่นๆปะปนไปกับลูกค้า ขอนู่นกินนั่น ย่าก็ดูแลเฮียฟู่ กินยังไงก็ไม่ยอมอิ่ม จากนั้นย่าก็พาไปย่อยอาหารสักหน่อย ไปไหนไกลไม่ได้หรอกจ้า เพราะย่าอุ้มไม่ไหว ตกเย็นบรรยากาศดีดีๆตายายมารดน้ำแปลงผัก ได้ออกไปข้างนอก อารมณ์ดีที่หนึ่งเลยล่ะ พระอาทิตย์เริ่มตกดิน บรรยากาศก็เริ่มมืดครึ้ม เตรียมตัวปิดร้านจ้า ปีนี้น้องฟางอยู่ป.3 แม่ให้รับผิดชอบรีดเสื้อผ้าของตัวเอง ตั้งแต่เทอมหนึ่งแล้ว แรก ๆ ก็เงอะเงอะงะงะผ่านไปครั้งสองครั้ง นางก็ไม่ต้องง้อแม่แล้ว เช้านี้แม่ย่าเป็นคนเคลียร์ยายทวด แม่เนตรเคลียร์อาฟู่ หน้าร้านก็ขายของวนไป ร้านเล็กๆของเรา ขายให้เด็กจริงๆนะ ไม่มีเหล้าเบียร์บุหรี่ 99%เป็นเด็กนักเรียน 1%สำหรับผู้ใหญ่ 5 หลังคาเรือนข้างบ้าน ว่าแล้วก็ออกมาทักทายเด็กศูนย์หน่อยค่ะ แล้วก็พาทุกคนไปดูงานหลักของย่าที่หลังบ้าน ทอผ้าไหมนั่นเอง กลับมาที่หน้าร้านของเราดีกว่า ใกล้วันลอยกระทงแล้ว ปีนี้ตั้งใจทำไว้ 30-40 อัน แต่วันนี้ทำได้แค่ 12 อัน อุปกรณ์หมดซะก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มใหม่ ไม่มีอะไรแล้ว พาอาฟู่ไปกล่อมข้างบ้านดีกว่า เย็นสบาย อากาศเริ่มหนาวกันแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพด้วย